เลาะ ชมวิว เส้นทาง มาจากสกลนคร จะไปทางลัด บ้านหนองไผ่ บรรยากาศเส้นทางไปเรื่อยๆ เข้าเขตชุมชน ลดความเร็ว รถรับซื้อของเก่าแซงไปแล้ว โอ้ยเข้าบ้านอย่างนอเนี่ย เข้าเขตชุมชน สิพาเขาไปเบิ่งบ้านเพิ่นจักบ้านหยังล่ะ ไปพิบูลรักษ์ซั่น พาเลาะเด้อพาเลาะ โรงเรียนบ้านดงค่ำ โอ้บ้านดงค่ำตัวเดียว หาล้อเล่นบ้านดงคำแล้วเมื่อไหร่เขาบ้านดงคำแล้ว ภายในหมู่บ้านดงคำ อันนี้โรงเรียนด้านขวามือเอ้าหมาอยู่กลางหนทางเลย ลบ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 โอ้ โรงเรียนบ้านดงคำแล้ว อันนี้ก็เป็นโรงเรียนบ้านดงคำ ด้านนี้ก็เป็นวัดของบ้านดงคำ นี่ก็ออกจากหมู่บ้านดงคำแล้ว ก็จะไปเข้าบ้านอย่างนอกไปเรื่อย มื้อนี้พาเบิ่งถนนหนทางไปยาวเลยมื้อน่ะ จักสิเข้าบ้านใด สงสัยสิเข้าบ้าน บ้านข้างหน้ากับบ้านหยังน้อ บ้านหนองย่างบ่ โอ้ นี่หนอง หนองดงคำ บ้านเพิ่นมีหนองพร้อมนี่ครับ หนองเฮ็ดประปา หนองเฮ็ดประปาเลี้ยงชุมชนในหมู่บ้าน แต่ก่อนเพิ่นชื่อว่าบ้านหนองเต่าบ่ บ้านหนองเนง แต่ก่อนเพิ่นชื่อว่าบ้านหนองเนง เดี๋ยวนี้เพิ่นเอิ้นว่าบ้านดงคำ ไปเลยลูกพี่ แซงเลยลูกพี่ เก็บบรรยากาศตามข้างทางให้เบิ่งมื้อเนี่ย อันนี้ก็สิออกจากบ้านดงคำแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็นบ้านหยังแหละครับเบิ่ง อันนี้ก็สิเข้าเขตบ้านหนองย่าง หรือชื่อใหม่เพิ่นว่าบ้านโนน บ้านโนนสำราญ บ้านโคกสำราญ แต่ก่อนเพิ่นก็ชื่อว่าบ้านหนองย่าง อันนี้เพิ่นก็เปลี่ยนชื่อใหม่ บ้านโคกสำราญ เพิ่นว่า เดี๋ยวพาเข้าเบิ่ง จากบ้านหนองเนง หรือบ้านดงคำ ก็สิมาเข้าบ้านโคกสำราญ พาเลาะเบิ่งหมู่บ้านเพิ่น ขี่รถเล่น เข้าหมู่บ้านเพิ่นแล้ว ลดความเร็ว โอ้ รถคันนี้มาแซงแล้ว รถคันนี้มาแซงคืนแล้ว เข้าในหมู่บ้านเพิ่นแล้วครับ บ้านหนองย่าง โอ้ บ้านโคกสว่างนาดี โอ้ <laughs> บ้านโคกสว่างนาดี ต่อชื่อเพิ่นบ่เด้ ว่าตอนแรกว่าบ้านโนนสำราญบ่แม่น บ้านโคกสว่างนาดี เข้าหมู่บ้านเพิ่นแล้วครับ พาเลาะเล่นนะ เลาะเล่น เลาะบึง เลาะบึง บ้านโคกสว่างนาดี นี่ก็คือบ้านโคกสว่างนาดี เด็กน้อยนั่งกินก๋วยเตี๋ยว บ่แม่นนะ บ้านโคกสว่างนาดี โอ้ ฮอดโรงเรียนเพิ่นแล้ว